ของ jungle ฮะ
สนุกแน่นอนครับผม ตัวแทนจากประเทศไทยกับตัวแทนจากประเทศเวียดนามฮะ Project H กับ Pops Bacon Time Best of Two นะฮะ แข่งกันเพื่อเก็บคะแนนในกรุ๊ป A เดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะออกมาเป็นยังไง เชียร์ไทยไปให้สุดฮะ แชร์กันเข้าไป
แชร์กันไปเยอะๆครับติดแฮชแท็กเลยฮะ เชียร์ไทยไปให้สุดนะครับ ขอให้เป็นอันดับที่หนึ่งในภูมิภาคครับ
ไปถึงแชมป์กันไปนะฮะ
กล้า
สี่ทีมที่ส่งไปนะสำหรับประเทศเรา
ใครก็ได้
แล้วเดินมาเดินมาห้าคนแบบบอยแบนด์อะเราอะ
Project H มาแบบบอยแบนด์แล้วมีมาร์คมากับราชที่เป็นฮีโร่ที่สร้างชื่อเสียงให้กับเขามานักต่อนักแล้วด้วยนะครับ
นะคือตอนแรกผมก็พูดถึงว่าแบบเขาน่าจะอยากเล่นกันเป็นห้าคนนะแบบหยิบตัวมา teamfight แล้วฝั่งของ Pops Bacon Time น่าจะแบบแยก map อะไรเงี้ยแต่ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นตั้งแต่เวลหนึ่งที่แบบโอ้เหมือนเรารีบอะ
เดินแยกไปเลยนะครับแล้วโอ้เขาเขาจะ invade หรือเปล่าครับนี่ชะโงกหน้าไปดูแล้วฮะ
โชบิตขอหนึ่งทีฮะเรียก buff แดงออกมาซะหน่อยนี่ฮะเรียบร้อย ทางฝั่งของ Pops Bacon Time น่าจะไม่รู้ตัวหรือเปล่าอ๋อเต่าเต่าเดินมาเช็คแล้วฮะเจอโชบิตเต็มๆแต่ว่าตรงนั้นโดนล้อมหรือเปล่าฮะคาเฟนี่
เอาต่อต่อเพิ่งเห็น ปุงใส่มาครับแล้วปาดไปหนึ่งทีต่อเต่าจู้ข้างหลังไม่ได้แล้วพี่มอสครับเมลิอุสโดดเข้าไปให้ครับเบรกอยู่แล้วด้านหลังมีมาร์คมาทำสวยกับเทอร์เทิลแต่ว่าหมด skill แล้วต้อง flicker ออกครับ
สี่ต่อสามคนนะแต่คีร่ากำลังวิ่งตามมาทันหรือเปล่าน่าจะไม่ทันนะตัวฝั่งของทาง Project H เองก็เหมือนจะแอบบุกเข้ามาลึกเหมือนกันนะเกือบจะโดนล้อมแต่ว่าด้วยจำนวนคนที่มากกว่าและแน่นอนตัวละครที่บุกเก่งมากๆอย่างมาล็อกทำให้สามารถยืนค้ำการล้วงหลังของ Pops Bacon Time ได้ก็เลยจบกันไปที่ศูนย์ต่อศูนย์ครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นมากมายนะ
เป็นจังหวะที่มาหลอกเนี่ยไปเคลียร์ทางก่อนแล้วนะครับ เค เอ เข้าไปดูแล้วฮะว่าไม่มีใครกันนะครับตรง red buff รู้ตัวอีกทีเมื่อกี้นี้ก็ต้องบอกว่าไม่เสี่ยงเล่นครับ Pops Bacon Time ครับต้องยอมเสียไปครับเกสเซิร์ตทำให้จะไม่มี red buff ใน phase play แรกสองนาทีแรกนี้ไปเลยครับ
แต่ช็อตเมื่อกี้เองก็หวาดเสียวพอสมควรเหมือนกันนะฮะสำหรับตัวของเต่าเต่าที่โดนโถมใส่จากการที่พยายามจะเข้าไปเปิด vision แต่ว่ายังดีฮะที่ตัวของบอสมาริอุสโดนสามตัวพอดีเบรกจังหวะนั้นได้จบไปเลยครับ Project H ทำอะไรต่อไม่ได้
ต้องส่งส่งไปก่อนครับแต่ได้มังกรเล็กไปครับสำหรับทางด้านของ Pops Bacon Time เลนกลางนี่ต้องบอกว่าเราเราเหนื่อยกว่านะครับเพราะว่า wave clear ของราสจะช้ากว่าแน่นอนครับแล้วก็ด้วยการเล่นแบบนี้ก็จะเลี้ยงคาเฟนี่เป็นหลักครับมีมาบุฟเฟ่ไปแล้วดายิมสลับเลนมาฮะ
คิดว่าน่าจะไม่ว่าตัวไหนก็รับ damage ลำบากแล้วฮะกับการเจอกับคาเฟนี่เอาตัวที่เน้นเคลียร์ safe safe เอาไว้ก็ทำได้ตัวอย่างมาล็อกแต่ว่าริกเตอร์เองก็ยืนรอได้เหมือนกันแล้ววิ่งไปเติมทีหลังถึงแม้ว่าจะเคลียร์ช้ากว่าแต่วิ่งไปเติมไม่ต่างกันมากเพราะว่าความเร็วจากการใช้ดาบน้ำ
ครับ
เติมเกมค่อนข้างจะว่องไวฮะริกเตอร์
เป็นเป็นดาบน้ำที่ไกลมากมากเป็นตัวละครตัวนึงที่เคลื่อนที่ข้าม map ได้เร็วมากๆนะครับสำหรับเรนเตอร์
แล้ว แล้วก็เป็นตัวที่ไม่เคอะเขินกับการเข้าช้าด้วยฮะเพราะว่าถ้าเกิดศัตรูจ่าย damage หมดแล้วเมื่อไหร่เขาพร้อมที่จะเข้าไปเก็บกว่า
แล้วเขาชอบเลยนะถ้าเกิดจ่ายไปแล้วนะครับไปกด Mark of the Hunter แช่แช่นี่บอกเลยว่าแรงฮะแลกกันไปครับรักกับมีมาร์คครับไม่ใช่ฮักนะครับอันนี้รัก
ชื่อคล้ายๆกันฮะ
ต่างประเทศนี้ชื่อแนวนี้เยอะนะ
ฮะ
เอาเต่าครับยืนอยู่ดาอิมเห็นครับแล้วเรียกมามีมอสเกตเซิร์ตมาครับ
ฮักลักจัก
อ่า
เหมือนฮกลกซิ่วยังไงไม่รู้ <laughs> ฮะ
อ่าด้านหลังครับเทอร์เทิลครับไปเกี่ยวกับเกตเซิร์ตอยู่ฮะ
เทอร์เทิล โอ้มีโชบิตพยายามจะขวางด้วยเอิร์ธสปลิตเตอร์ฮะแต่ว่าเทอร์เทิลเองก็หลบ
ผมไม่รู้ไม่โดนครับเรียกมีมาร์คมาแล้วฟูลซีเลตยัดไปที่โชบิตด้านหลังดาอิมเข้ามาแช่อยู่แล้วนั่นโดนเต็มๆเหมือนกันครับแต่เป็นลิกเตอร์ครับปัดลิทาเลียได้ต่อต่อยิงเขาช็อตเข้าไปอีกหนึ่งทีฮะ
ดาอิม สี่ต่อสามหรือเปล่าครับเมื่อสักครู่นี้เพราะว่าตัวของเทอร์เทิลวิ่งออกไปฟาร์มสักพักแล้วตัวของลักโดนน้องตีเข้ามาฟาดเจ็บหนักพอสมควรเหมือนกันแต่ เค เอ ก็ยืนค้ำอยู่ว่าไม่กล้าได้ตรงนั้น
ตีแค่พยายามมาตอดครับให้ลิเลียน่าอยู่ยากครับไล่กลับบ้านไปแล้วด้านบนครับทำคลิปไปแล้ว
โอ้ย
โอ้เผาช็อตกดใส่ดาอิมไปนั่นลิกเตอร์นะฮะ
เริ่มจะเอาเรื่องแล้วฮะเต่าเต่าพอมีของขึ้นมาสักหน่อยฮะได้ cri สองชิ้นมาแล้วนะสำหรับถุงมือดูที่ item
ครับ
เรื่องของการตอดด้วย Pulse Shot ติด cri มันจะแรงขึ้นมากเพราะว่าโบนัส damage จาก Pulse Shot มันสามารถติด cri ได้ด้วย
แล้วก็
อารมณ์เหมือนลิงเวอร์ชัน carry นะ
เอ่อแล้วก็รวมถึง rune ที่ใส่มาเนี่ยน่าจะมีอัตราคีอยู่ด้วย
ครับผม
น่าจะแรง
ตักแตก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 
ดูทรงแล้วเหมือนบอสเบคอนไทม์เล่นรอเวลาเหมือนกันนะครับเพราะตัวเองคาดหวังว่า
เอโอ
จะแบกครับ โปรเข้าไปเออร์สเตอร์ขวางโอ้ต้องทำขนาดนั้นเลยใช่ไหมสำหรับมังกรเล็ก
เอิร์ธสปลิตเตอร์ สวยงามครับช่วงต้นๆเขาอาจจะมองว่าไม่น่าจะมีการปะทะอะไรมากมายเพราะทั้งสองทีม ต้องการฟาร์มทั้งคู่นะในสายตาผม ก็เลยแบบจ่ายได้ก็จ่ายไปครับเพราะว่าอีกฝั่ง ไม่น่าจะสามารถแบบเอ้ยเขาจ่ายเอาตีไปแล้วเราไปถมกันไหมอย่างเงี้ยไม่น่าจะทำได้กับ line up ที่เลือกมา
และนี่ครับพยายามกดดันดาอิมแต่ว่าด้วยความเป็นสอง
โอ้
fighter แบบนี้ทำให้เกสเซิร์ตเล่นยากนะครับเกมนี้ ไม่รู้จะไปจับตรงไหนดีนะครับส่วนเลนกลางเนี่ยมันก็มี skill ที่มี mobility ด้วยนะครับ
ต้องโดดออกเลยครับมอส เทอร์เทิลมาได้ยิงไปเกือบครึ่งหลอดเหมือนกัน
เราต้องรอดูจังหวะสวนนะครับจังหวะสวนอาจจะมีจังหวะให้จับเอเลนดอร์ถ้าเกิดว่าหลุดตำแหน่งนะครับ เพราะมีเซเนียลอยู่ด้วยนะครับเพราะตอนนี้เกมมันทรงครับ fighter สองเลนของ Project S ค่อนข้างแข็งแกร่งอยู่ครับ
ในเกมที่มีพลังแฝงอย่างเอเลไซเคิลเข้ามานะฮะไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่ที่ช่วงต้นเกมจะนิ่งมากๆอย่างนี้เพราะความเสี่ยง พูดตรงๆว่าการเสี่ยงที่จะเข้าไปฆ่านี่มันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เพราะอีกฝั่งก็แค่กดเกิดแล้วก็จบ
และซาเลียนใส่ไปชุบจับโชว์ครับ เค เอ ต้องช็อกหนีเลยฮะเอสเซอร์ก็ต้องปาดคืนแรงอยู่ครับ
แต่มาล็อกก็คือมาล็อกฮะ
ใช่ฮะแล้วตีรู้ตัวหรือยังครับว่าด้านหลังนะฮะมีคนเลี้ยงมังกรอยู่ครับ
เอาตูเทรนยูดากอน ได้ไปฮะสำหรับโชบิต
โอ้เงินเขานำเราอยู่นิดนึงครับเฮียโก้
เล็กน้อยเท่านั้นฮะ
บอกมังกรตัวเมื่อกี้แหละ
ครับผมไม่ค่อยมีส่วนต่างเท่าไหร่ฮะแป๊บเดียวก็น่าจะทันกัน
ให้ราคา
จุดสำคัญอยู่ที่เรื่องของการใครได้ป้อมแรกก่อนค่อนข้างสำคัญใน meta แบบนี้ฮะเกมที่ค่อนข้างจะอึดอัด ถ้าได้ป้อมก่อนนี่ถือว่าได้โอกาสในการเดินเกมเยอะขึ้นมาเอิร์ธสปลิตเตอร์นี่ครับต้องจ่ายทุกอย่างเพื่อให้กันป้อมให้ได้เท่านั้น
เพื่อเคลียร์ wave ครับเมื่อกี้ต่อเต่ายิงไปนิดเดียวก็เริ่มเริ่มแรงแล้วนะครับ power ด้านล่างกับจอเล็กๆครับ
เอ้ยด้านล่างด้านล่าง น้องตี
โบะประสองหนึ่งน้องตีมีเซเนียล warp มาด้วยกันกดมาร์คฟอสรออยู่ครับแล้วจะสวนตรงนี้ครับเจสเซิร์ตใส่เข้าไปฮะไล่ไปที่เทอร์เทิลครับแล้วกดมาร์คฟอสหลบลงมาแล้วได้ไม่ได้ดีดไหมเนี่ยครับมีมาร์คฮะเข้าคู่รวมถึง flicker เข้าไปได้สกอร์นี้เป็น first blood ครับ
โอดินฟิสบวกกับ flicker ฮะเทอร์เทิลเหมือนจะรอดแล้วแท้ๆแต่ว่ามีมาร์กฮะ จังหวะเอาตีเก็บไปได้
แล้วด้านบนเต่าๆครับโดนดาอิมเข้าไปจากซ้ายสองทีแล้วยิงสวนแล้วครับหมด skill ตรงนั้นครับไล่อยู่ครับไล่อยู่อะไล่อยู่อะบังไปอะบังไปโอ้โหยัง
มี sprint หรือเปล่า มี sprint วิ่งไล่
flicker ไปได้ครับ
นี่คือความน่ากลัวของคาเฟนี่เลยฮะ จังหวะที่ถ้าเกิดอีกฝั่งอยากจะถอยเมื่อไหร่ เขายิงไม่ต้องหยุดเดินนะ แล้วบวกกับ sprint สามารถไล่จนถึงตายได้ ดาอิมต้องยอมจ่าย flicker เพื่อหนีเลย แล้วตัวที่เอาตัวรอดเก่งๆ อย่างริกเตอร์ยังเกือบตายเลยนะฮะ
โอ้ไม่
ประมาทไม่ได้นะคาเฟนี่ของเต่าเต่า
ถ้าเป็นตัวละครอื่นที่ไม่มี retaliate ที่ปัดได้หนึ่งครั้งนี่ผมว่าแตกไปแล้วครับ
ถูกต้องฮะ หวาดเสียวมากทีเดียวฮะสำหรับช็อตนั้น แต่ว่าเต่าเต่าเองหลังจากรับ damage หมดครบทุก cooldown รู้ตัวแล้วว่าเขาได้เปรียบแล้ว เขาสามารถกด spell แล้วไล่อีกฝั่ง แลก spell กันไปได้แล้วเขาได้เปรียบกว่าในเลนด้วยทำได้สวยนะตรงนี้
นี่ครับดูจังหวะนี้ฮะเกสเซิร์ตเข้าไปต่อ damage แล้วเขาหลบได้นะครับจังหวะที่ต้องดีดวิญญาณแล้วมีมาร์กเนี่ย
ไม่มีสิทธิ์รอดเลยฮะ ไม่มีเวลาให้ react ใดๆ เพราะว่า flicker มันทันทีฮะ
โอ้โหเข่าลอยเข้าไปเข้าหน้าเลยครับเมื่อกี้นี้
จึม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 
มาริอุสจากขวางดาอิมพยายามเข้าไปไถใส่เต่าเต่าครับต้องอาร์ติมิเซลงมาครับ รับออกไปก่อนนะด้านหลังเช่มาครับ
แลก ulti กันไปนะฮะ แต่ว่าแน่นอนว่า ulti ซีเนียลค่อนข้างจะ cooldown นานกว่าวิกเตอร์พอสมควรเหมือนกัน
สมแล้วครับที่รัสมวยไทย skin นี้ครับสร้างชื่อกับมีม้ากันไว้ครับทำให้เห็นตั้งแต่ช็อต first blood เลยครับเปิดมาวันนี้
ถือว่า
โอ้จริง
ได้โชว์พอสมควรอยู่เหมือนกันแล้วฮะ แต่แน่นอนว่าตอนนี้ รูปเกม ต้องใช้เวลาสักนิดนึงฮะทั้งสองทีม น่าจะได้เห็นช็อตบวกแบบนั้นน้อยหน่อย
ไปไล่ที่เทอร์เทิลอีกแล้วครับเกสเซิร์ตโอ้มากับมีมาร์คสองคนแล้วเรียกมาแล้วครับน้องตีในขณะที่เขาเทไปด้านบนต้องรีบลงมาครับเทอร์เทิลโดนปวด red buff อยู่ ออกดีกว่าครับ อ่ะมีมาร์คจะเอาได้ไหม
เกือบจะได้ซะด้วยฮะ
นิดเดียวครับ
แต่ก็ได้แค่เกือบเท่านั้นนะ เทอร์เทิลยังคงถือ red buff อยู่
เทอร์เทิลนี่ สี่พันหกร้อย แล้วฮะเกสเซิร์ต สี่พันสี่ร้อย ครับ
เงินเยอะกว่าเล็กน้อยนะฮะ แต่เป็นตัวสำคัญที่ต้องได้เงินแล้วฮะ ตัว carry อย่างเอรันดอร์ แต่ก็เป็น carry ที่ค่อนข้างจะพิลึกนิดนึงแล้วฮะ เป็น carry ที่ ไม่ได้ late game จ๋าขนาดนั้น ต้องการเงินในช่วงต้นเพื่อเอามา snowball ซะมากกว่า ถ้าทำไม่ได้ late game เองก็ไม่ได้โหดเท่าคาเฟนี่นะครับพูดง่ายๆเลย
แล้วได้ tower ไปแล้วครับต้องชมว่ามอสเนี่ยไล่กดดันทางเดินให้ตลอดครับจนเขาเนี่ยเสียเหลี่ยมครับเดินกลับมากันไม่ทันครับ ได้ป้อมไปแล้วจะกันตัวเล็กตัวน้อยครับเอาดาอิมไปเล่นอยู่ในขณะที่เต่าเต่าบอกเงินอยู่ใน wave ครับ
อย่าสนใจ ตรงกลางมีมาร์คเข้าไปลึกพอสมควรน่าจะเจ็บหนักอยู่ฮะ ต้องยอมกดตัวของมาร์คออฟฟอสมีฮิวลงมาด้วยแต่ไม่ทันนะเทอร์เทิลได้ไปก่อนหนึ่งฮาช็อกลงไปใต้ป้อมไม่โดนใครฮะตรงนี้เต๋าเต๋ามาแล้วขอยิงซะหน่อยเกสเซอร์เก็บเทอร์เทิลได้ก่อนด้วย แล้วเป็นจังหวะสวนกลับของทางฝั่งของพอสเซคอนไทม์ได้บ้างฮะฟิลซิเลตโดนโชบิดไหมยังต้องพุ่งหนีออกไปแต่ด้านล่าง น่าจะได้ป้อมฟรีแน่นอนฮะเริ่มจะเป็นจังหวะที่พอสเซคอนไทม์ได้เปรียบฮะทีมไทย
ต้องบอกว่าจังหวะนี้มีมาร์กเนี่ยต้องช่วยเพื่อนนะครับก็เลยต้องใส่เข้าไปฮะช่วยน้องตีไปครับแล้วอาร์จิมิเตอร์ลงมาช่วย save ทุกอย่างแล้วครับมาร์คออฟฟอร์สก็แล้วนะฮะจังหวะนี้ make play ชนะ fight จริงแต่ว่าเสียมีมาร์คคืนไปเนี่ยต้องบอกว่าเต่าเต่าคุ้มค่าครับ
คุ้มเกินคุ้มแล้วครับเพราะว่าเงินมันต้องตกอยู่กับตัว damage แล้วฮะและที่สำคัญเลยได้ป้อมที่ด้านล่างด้วย เกมตึงๆแบบนี้ถ้าปลดล็อกเรื่องของ vision ได้เรื่องของป้อมได้ทำให้อีกฝั่งรับมือยากกว่าเดิมเยอะฮะ
เล่นไปเล่นมาเงินนำประมาณเกือบเกือบ สองพัน โกนะครับพันกว่ากว่าครับพันสี่พันห้าครับป๊อปเบคอนไทม์
และการที่เสียป้อมไปจะบังคับให้เทอร์เทิลต้องออกจากป่าบ่อยขึ้นนะซึ่งนั่นเป็นอะไรที่เสียหายมากสำหรับตัวอย่างเอรันดอร์
และจะโผล่ตัวให้เห็นบ่อยๆแบบนี้ป๊อปเบคอนไทม์รวมห้าแล้วครับแต่เขามาแล้วครับ เค เอ ต้องถอยครับ
เมื่อกี้ช็อคค่อนข้างจะพลาดแล้ว เค เอ ไปเมื่อสักครู่นี้ ถือว่าทำได้ดีมากฮะในฝั่งของทีมไทย
ถามว่า scaling การ late game Project H โหดไหมตัวดูดีครับ late game แต่ความเป็นเอเลนดอร์ครับสุดท้ายก็ยังไม่มีของกันตัวละนิ่มอยู่ดีครับเกสเซิร์ตขอแค่ครั้งเดียว
ใช่ฮะ
เข้าให้ถึงครับเพราะ damage ฝากไว้กับเอเลนดอร์ค่อนข้างเยอะครับ
อยู่ที่วิธีการเลือก fight ด้วยแล้วตรงนี้เต่าเต่าโดนผลักนิดนึงโดนช็อคต่อด้วยฮะมีซีเนียลลงมาไม่ทันฮะ
ช็อก ปาด โอ้แล้วตรงนี้ครับมีมาต้องโดนดาอิมไล่ออกไปก่อนครับด้านหลังเกสเซิร์ตพยายามจะเข้ามาเล่นนะครับแต่ว่าแหมเพื่อนบอกถอยดีกว่าครับเพราะว่าแยกสองไฟครับ
แล้วป้อมตรงกลางอาจจะต้องเสียไปฮะ ได้ไปก่อนนะโดยทางของเทอร์เทิลอีกครั้งหนึ่งฟิวเซเลตมาพยายามจะกันเอาไว้แต่ไม่ทันซะแล้วฮะ
ไปบีบบังคับให้เขาออกจากป่ามาครับแล้วเขารีบเล่นในจังหวะที่เห็นว่าเกสเซิร์ตอยู่ไกลครับ
ต้องชมตัวของเทอร์เทิลด้วยฮะที่เป็น carry แต่กล้ามากจริงๆกับการพุ่งเข้าไปเอาติต่อหน้าต่อตาไล่ป้อมเลย ถ้ามีตัวของ replay น่าจะได้เห็นแล้วฮะเพราะว่าจังหวะ stun ครั้งแรกนั่นมาจากเทอร์เทิลนะฮะไม่ใช่ตัวของมาล็อก
แล้วมาล็อกช็อคตามจังหวะสองไปก็สวยนะครับเมื่อกี้นี้
นะฮะ คือเป็น carry ที่ยืนหน้าแทงอะพูดง่ายๆเลย
แล้วดาอิมครับโดดใส่พุ่มนั้นจะสวนหรือเปล่าโปรพระ แต่ไม่มีป้อมกลางแล้วนะของเรา
ปะปะ น้องตีมาฟาดเข้าไป
จึ๊บจับเธอมาโดนที่รักครับแล้วมีมาร์กกำลังตามมาเล็งเหลี่ยมอยู่จะหันไปดาอิมเข้ามาขวางก่อนครับลิกเตอร์เข้ามาซื้อ skill อาจจะมีเตอร์ลงมาใส่ที่มีมาร์คมีมาร์คแล้วจะตายแล้วโดนช็อคทับลงมาแล้วเป็นเทอร์เทิลที่ล้มลงไปก่อนฟูซิเลตด้านหลังต่อเต่ายังฟรีอยู่ครับแล้วเคเองเราจะล่วงเรียบร้อยหรือเปล่าโบรบราเข้าไปเรียบร้อยครับเต่าเต่าก็เกือบแตก้ฮะ
โอ ยแต่ขนาดตายลงไปแล้วยังฝากรอยเท้าเอาไว้นะแต่ตัวของมาล็อกปาดเอาไว้เกือบจะตายเหมือนกันถ้าเต่าเต่าได้ชนะ fight ตรงนี้ไปฮะแรกสองต่อหนึ่งก็จริงแต่ไม่สามารถเก็บอะไรเพิ่มได้มากมายนักเพราะว่าเลือดน้อยเกินไปหน่อยเอ้ยแต่ว่า
แต่เก็บครับเก็บครับ
เอ้ยสำคัญนะตรงนี้เรื่องที่ใช้จังหวะเผลอเหรอฮะ
จังหวะ เขาต้องเคลียร์ creep ด้วยนะครับตัวเองเคลื่อนตัวมาก่อนครับแล้ว Dark Slayer เลยนาทีที่สิบเอ็ด ยี่สิบวิครับ
อ๋อใช้ตายเกิดมาด้วยฮะทำได้สวยมากตรงนี้สำหรับพร้อมเซคันทาบยกไปเอาตีด้วยเหมือนกันนะไดมแต่ว่าโชบิดมาค่อนข้างช้าทุบใครไม่โดนฮะเก็บใครไปไม่ได้เอาตัวรอดได้สวยฮะ
ยังช่วยกันได้ดีแล้วเกสเซิร์ตฟรีตรงกลางได้ tower มาด้วยครับ
โอ้ช็อตเมื่อสักครู่นี้ฮะ หลังจากที่มีมาร์คตายลงไปก่อนกดเกิดทันทีแล้ววิ่งมาเติมเลยต้องการจะได้ Dark Slayer ได้ไปจริงๆตัดสินใจได้ดีมากเกสเซิร์
แล้วเกสเซิร์ต เล่นดีมากครับเนี่ยครับจังหวะนี้ครับดาอิมพยายามจะไปล้วงเต่าเต่าแล้วอสุวิลงมาแล้วมีมาร์คเข้าไปรับหน้าก่อนนะครับแล้วโอหลบได้นะครับแต่ว่าโดนตามเข้าไปโดยมาหลอกสุดท้ายเต่าเต่านี่ฟรีฟรีจนจบ fight เลยครับ
โอ้แต่ damage ที่ทิ้งไว้สุดท้ายก็หวาดเสียวเหมือนกัน เมื่อกี้แอบขำนิดนึงนะ
เพราะเพราะ
ตอนนี้น้องตีเดินมา
โบร
แบบเพื่อโดนไปที่รักโอ้โหแหมที่รัก
ที่รักที่รัก
น่ารักจังเลยอ่ะโดนไปที่รัก
ดูมุ้งมิ้งเลยครับ
นะอยู่ดีๆก็ตืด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 ขึ้นมา
แล้วตรงนี้เขาไล่ไปอีกแล้วครับโจบิดแหมต้องพุ่งออกแล้วน้องตีไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นคนเดียวครับเจอกับดาอิมแล้วจะมีเขาเรียกเทอร์เทิลมาต้องเปิดคอนโทรลเลอร์เยอะอยู่แล้วเซเนียลจะมีเตอร์ลงมาแล้วด้านหลังเกสเซอร์ทะลุกำแพงมาแล้วครับคนทะลุมิติใส่ไปที่เทอร์เทิลและเรียบร้อยได้สกอร์เทอร์เทิลไปโดนน้องตีและด้านหลังมีมาร์คตามไปงัดที่โชบิดครับก้อนหินก้อนนั้นโดนเผาไฟ
ซีเนียล
burn อยู่ครับแล้วยังพุ่งออกไปได้ฮะแต่มีมอสครับเมลิอุสไปเก็บตามมาได้ครับโถมไม่ต่อครับเหลือสองคนที่ยังกันบ้านกดเกิดมาด้วยครับด้านใน
ลู ได้ปอมบนซะด้วยด้านล่างก็มีมังกรอยู่นะฮะสำหรับเดรกวอนเดสเตอร์ฝั่งของพร้อมเซลเขาทำกดดันสามเลนติดติดกันเลยฮะ Project H ต้องแยกตัวไปเล่นแล้วจะ team fight ไม่ได้ฮะแบบนี้ได้เปรียบมากจริงทีมไทย
น้องตีครับซื้อ skill นานเหมือนกันครับเมื่อสักครู่เปิดคอนเกอร์ยื้อแล้วมีจูนิเตอร์นี่แหละฮะเริ่มที่จะแผงลิ้นแล้วครับตีไปยื้ออีกแล้วครับด้านบนครับไปซื้อเลยหลายเขาเคลียร์ creep ช้าๆด้านล่างรถถังมาสี่ห้าคันดาอินจ่อไปเคลียร์ไม่สนครับตีป้อมก่อนครับป้อมอยู่ครับเกสเซิร์ตเล่นป้อมก่อนครับแล้วทีนี้แหละฮะป้อมแตกแล้วคนอยู่ไหนครับวิ่งหนีนะฮะ
ซีเนียร์ว้าไป
อาร์พีดูเซนเดอร์ลงไปตรงกลางครับฟูซิเลตยัดมารถหนึ่งคันที่เหลือเลือดน้อยๆตรงนั้นครับจะต่อเลือดป้อมกันแล้วเกสเซิร์ตครับลูกเคเอเคเอแตกลงไปก่อนสำหรับมาหลอดล้มแล้วครับแล้วเอิร์ธสปิเตอร์มาก็ไม่ทันครับป้อมกลางแตกไปแล้วไหลไปด้านบนแล้ว creep wave timing ดีมากฮะ
งานบนคลิปเข้าต่อฮะ
โชบิดครับโดนเกสเซิร์ตเกี่ยวครับแต่ไปซื้อเวลาเฉยๆได้ tower ด้านบนครับตรงกลางยังไม่แตกฮะ
น่าจะต้อง ค่อยๆเล่นถ่วงต่อเพราะเลนกลางกันจะมาเหมือนกันฝั่งของ Project H ขาด เค เอ ไปคนหนึ่งเรื่องใหญ่เหมือนกันนะฮะมาล็อกเป็นตัวแท้งหนึ่งเดียวเลยของทีมก็ว่าได้ตรงกลางน่าจะเป็นจังหวะโอ้แต่ว่าลีน่าและอุ้ยเข้าไปลึกเกินไปฮะ
อันพีดีเบิลเข้าไปทำไมครับเข้าไปเรียกร้องให้เขา ต้องฆ่าครับแต่ว่าโอเคครับยังไม่เสีย tower ครับเอาชีวิตไปแลกครับแล้วน่าจะถอยไปอีกสามสิบวิจะมี Dark Slayer ครับ
เมื่อกี้เขาใช้ตัวของ Shining Light โดนสามตัวแล้วฮะกะจะเข้าไปวุบวับซะหน่อยแต่ขอโทษนะ damage ของ Pulse Second Time ตอนนั้นมันแรงเกินไปแล้วตัวอย่างลิเลียน่าฮะ มีจังหวะแบบคับขันเล่นได้ก็จริงจากการใช้ Unpredictable ใน uh Invisible Frame
อืม
จังหวะอมตะนั่นเองแต่ถ้าเกิดพลาดแค่นิดเดียวเท่านั้นก็อย่างที่เห็นนะเป็นศพทันที
โอ้ พอได้เปรียบแล้วมาดีอีสปอร์ตครับป๊อปเบคอนไทม์ครับทำให้เห็นแล้วฮะ ในเกมระดับนี้ครับ
ดัฟลีกำลังจะเกิดนะฮะ
โอ้ timing เมื่อกี้ดีมากนะครับไหลจากล่างกลางบนแล้วสุดท้ายได้มาถึงสอง barrack เลยนะครับ
ทำเวลไว้ได้เยอะมากๆแล้วฮะทั้งตัวของคีราแล้วก็ตัวของลิโป้
แบ่งคน
แยกๆกันไปช่วยทำ
ไปเอา Dark Slayer ต่อตรงนี้ครับสกอร์สามต่อแปดสิบสี่นาทีครึ่งครับจะเอา Dark Slayer นี้ไปปิดเกมได้หรือเปล่าครับสำหรับป๊อปเบคอนไทม์ มาแล้วครับเดินห้าเดินห้าแต่มอสแยก split แล้วครับน่าจะรอสัญญาณให้ต้องตีไปซื้อสกอร์อีกหรือเปล่าครับซื้อดาวง damage มาก่อนอะไรอย่างนี้
สามารถแยกได้ครับไม่ว่าจะเอาน้องตีแยกไปหรือจะเล่นเป็นแบบสี่ต่อหนึ่งก็ได้ฮะเอาซีเนียลแยกคนเดียวที่เหลือกรุ๊ปเป็นสี่เพราะฝั่งของ Project H เหลือจุดเดียวแล้วฮะที่ต้องป้องกันก็คือตัวของเลนกลางมังกรตัวนี้กำลังจะเกิดฮะสิบห้านาทีเป็น Enrage Abyssal Dragon Kratos ฝั่งของทาง Pulse Second Time โอกาสจะได้ตรงนี้สูงมากครับเพราะว่ามีตัวเป็นชิปต่อรองทั้งเลนบนเลนกลางแล้วก็ creep ที่กำลังจะวิ่งเข้าเลนล่างด้วย
หรือเฉยๆคลิปก็จะได้เปรียบว่าไหลไปแล้วน้องตีมาครับเห็นโชบิดแล้วครับพยายามจะชึบชับแต่
แต่เสี่ยงนะฮะแบบนี้
ไม่เปิดอ้าวแล้วเขาจังเกอร์สไตล์เปิดเองครับดาอิมเข้าไปเปิดแล้วฟูซิเลตอยู่ด้านหลังสำหรับเต่าเต่าฮะเข้าไปครับด้านหลังมีมาครับไล่ดาอิมออกไปก่อนแล้วตรงกลางไฟตรงนี้ยังอยู่ครับน้องตีเกี่ยวโดนโชบิดแต่ว่า เค เอ พยายามที่จะไปไล่ครับแล้วมีมาร์กกดเกิดจากที่บ้านเลยครับเมื่อสักครู่นี้โดนลุมไปตายด้านหลังครับนอกจอแล้วเทอร์เทิลขายใส่มอสอยู่ครับมอสอาร์ติเดอร์ลงไปที่เกตเซิร์ทันไหมทันครับ
มอส ยังเอาตัวรอดออกมาได้อยู่ฮะเทอร์เทิล damage ไม่มากพอจะเก็บตัวของซีเนียลแล้วเลนกลางเหลือป้อมแค่นี้แล้ว damage เผาช็อตของเต๋าเต๋าน้องตีพยายามจะเข้าไปต่อไล่ออกไปเข้าบ้านต้องยืน
โอ้โห
heal แล้วล่ะฮะแล้วระหว่างนั้นเองบ้านก็แตกลงไปสามทางเรียบร้อยฮะฝั่งของ Project H ไม่เหลือป้อมในทีมตัวเองแล้วออมเสียงคนถามต้องการจะจบเกมตรงนี้เลยหรือเปล่า
บวกไปที่เทอร์เทิลแล้วตัวแตกตัวระเบิดไปแล้วตามมาด้วยดาอิมที่เข้าไปดูด้านในแล้วเป็นเอสไหมครับขอพักช็อตอีกหนึ่งทีแต่ไม่ได้ฮะไม่เอาแล้วตามเข้าไปฆ่าในบ้านแล้วเป็นเอสรวมถึงจบเกมครับเกมแรกของป๊อป
โอ้
Bacon Time